คราวนี้เรามา เย็บเกล็ดเนาะเย็บเกล็ดแล้วก็กัดอย่างนี้แหละค่ะกัดปกติเลย กัดไปที่เกล็ดเนาะกัดลงนะเวลาเย็บมันจะได้เย็บง่ายถ้าเราเย็บย้อนไปจากตรงเนี้ย มันจะเย็บยากเนาะ เราปรับได้ไปที่ถี่ๆยิบๆเลยนะ หรือถ้าเกิดแบบเย็บช้าก็ ข้างบนเนี้ยไม่ต้องถี่มากย้ำเอาตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะ ถ้ามาถึงใกล้จะถึงปลายมันอะเอาถี่ๆยิบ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 เลย แล้วก็ไม่ต้องย้ำให้มันเป็นปมเนาะแค่นี้ พอเลย เยียวหาย ตัด ให้เหลือหนวดหนวดแบบนี้ พอ ไม่ต้องมัดปมขี้เกียจ เสร็จแล้วเราก็อันนี้ก็เหมือนกัน เย็บไป เนี่ยเย็บลงนะมันจะได้เรียวๆแบบนี้ นี่ นะจะได้ไม่มีรักยิ้มนะคะ เสร็จแล้วกลางหลังเนาะเนี่ยกลางหลังแบบนี้ กลางหลังเราก็กัด เย็บมาจากด้านล่างอ่ะจะปลอดภัยเย็บมาจากตรงชายเนาะ เราก็กัด เนี่ย เรากัดดักไว้ กัดรัดไว้โลดนะแล้วก็ เรากัดขวางไว้เนาะมันจะได้ง่าย มันจะได้ไม่ถีบเรากัดขวางมันไว้เลย กัดขวางไว้ ย้ำนะปักเข็มด้านบน เนี่ยปักเข็มด้านบนแล้วก็ย้ำกลับลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่ถีบเนาะ แล้วก็เย็บขึ้นไป ปรับได้ห่างปกติ เบอร์3เอาสักเบอร์3นะทำสัก9ฝีเข็มถึง10ฝีเข็ม11ฝีเข็มก็ได้ถ้าไม่ขี้เกียจเลาะเวลาเรานั่น10 9 10 11ฝีเข็ม ใช้ได้ ถ้าถี่กว่านี้มันก็จะถี่ไปไหม เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้นะตรงก้นพอดีแล้วก็ย้ำกลับ นะเราจะไว้ใส่ซิป เสร็จแล้วด้านบนเนี้ยเราก็ปรับได้ห่างสุด แล้วก็เย็บ เผื่อไว้ใส่ซิปเนาะ แต่เข็มตรงนี้ก็จะใหญ่เพราะว่าเราจะใส่ซิปตรงนี้ก็จะเล็กเล็กได้นะเดี๋ยวเราไปโพ้งทั้งมันเล็กๆอย่างนี้แหละโพ้งแบบออก แม่หม่องจะไม่โพ้งให้ดูนะ เพราะว่าแม่หม่องขี้เกียจลากอันนี้ไป ใครยังโพ้งไม่เป็นเดี๋ยวทักส่วนตัวเดี๋ยวโพ้งให้ดู แบบไลฟ์สดเนาะเดี๋ยววันหลัง ดูในคลาสแล้วกันเนาะถ้าในคลาสถ้าใครโพ้งไม่เป็นเดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวไลฟ์สดในห้องให้ดู นะวิธีโพ้ง อันนี้เอาไปโพงเนาะเอาไปโพงแล้วก็เปิดออก แล้วก็โพง เสร็จแล้วก็มา เย็บเกล็ดเนาะ แล้วก็ปักเข็มหมดเลย ปักเข็มตรงนี้มันเป็นผ้าเฉลียงมันได้อยู่แล้วถ้าใครอ้าออกใหญ่เกินไปก็ตัดครึ่งหนึ่งตัดออกเลยมันเย็บยากถ้าอ้าใหญ่อ่ะ อันนี้เราไม่ได้อ้าใหญ่ หันมาหาแม่หม่องหน่อย
อ๋ออันนี้ แล้วประทับใจมากก็อยู่หลังไป เออ เป็นนั้น ยังทำต่อลูก
กัดมาอย่างนี้เลย ทำไมแม่หม่องกัดมาอย่างเงี้ยเหรอเพราะว่ามันชอบเหลือค่ะถ้าเกิดเราเย็บมาหายแค่เนี้ยเวลานั้นอะตะเข็บมันจะเป็นริ้วๆตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบบุ๋มๆก็คือมันจะเหลือๆถ้าเรากินตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งตรงเนี้ยมันก็จะไม่ห้อยลงไปมันก็จะไม่ทำให้ตะเข็บแถวนี้เหลือเนาะ ถ้าเกิดเราเย็บหายตรงเนี้ยตรงนี้มันจะห้อยลงไปนิดนึง มันทำให้ตะเข็บ
ไม่รู้อะไร
แถวแถวด้านข้างเนี้ยป่องไม่สวยเพราะ ว่าเราเย็บงานเช่าอ่ะ งานเช่าเราเย็บไปพร้อมกับซับในมันจะทำให้แบบ ไปโป่งๆอยู่กับซับในเนาะถ้าเราเย็บ ปุ๊บอันเนี้ยปุ๊บ มันก็จะช่วยแบบให้ตึงเนาะเดี๋ยวเราไปดูในภาพตอนที่แบบ
อันนี้ก็เริ่มแล้ว
ทำเสร็จแล้วอะ
ใช่คือยังเขา ที่ฝากคือแบบ เรื่อง บ่อยากฝากเลย
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ เย็บได้เลย อันนี้นะ เราก็เย็บจากตรงนี้เลย
ยังไม่เรียน มันใส่เหล็กมันเจอ
ก็เย็บได้ห่องปกติเนาะ 9 ถึง 11 ฝีเข็มประมาณนั้น
ไม่ได้ คือมันจะใส่เลย ตอนเจ้ามันไม่ใส่ ถ้าเป็นไม่ใส่
แล้วก็เย็บตามโค้งไป เย็บมาที่ตะเข็บนี้เลย
ตอนเจ้าได้เป็นแถวไทย แบบมัน
เดี๋ยวเย็บอีกข้างหนึ่ง
ไอ้แกขยะก็ยาไปอย่าง โคตรแย่ ยาแค่นั้นน่ะว่าขยะ แค่ขนาด
ก็จะกินเนื้อตรงนี้หน่อยๆกินเนื้อหน่อยๆเนาะป้องกันการแบบย้อยลงไป ตัวนี้มันเป็นผ้าเฉลียงมันจะแบบย้วยๆนิดนึง คิดว่าน่าจะดี
อ๋อ
ทีนี้อันนี้ต้องเย็บจากด้านนี้เนาะ อันนี้เย็บจากด้านปลายขึ้นมาแล้วก็จิกตรงนี้เลย
ได้ครั้งแรก
18เลยเนี่ยเย็บกินเข้าไปเลย18 1ใน8ส่วนของ หน่วยนิ้วนะคะ
ตอนเรียนแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปรีดล้มลงนะคะ รีดล้มลงแบบนี้ แบบนี้ รีดล้มลง แบบนี้